ในสิ่งที่ครูสอนปั้นไม่ลืม
ปั้นครับ วันนี้วาดเรื่องอะไรครับ
เรื่อง
ปั้นวาดอะไรบ้างวันนี้
ด้วงอย่างเดียว
ด้วงอย่างเดียวเลยด้วงมันเป็นอะไรเป็นแมลงเหรอครับ
ด้วงกับผึ้ง
วันนี้เราวาดรูปในหัวข้อ อาณาจักรของแมลง ใช่ไหมน้องมิวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
อะไร
<laughs> อาณาจักรของแมลงไงปั้นวาดเอ้ยมิววาดรูปอะไรอยู่อะครับแมลงใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับด้วย
ในอาณาจักรของแมลงของน้องปั้นมีรูปอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเล่าให้ครูฟังหน่อยเร็ว
ด้วง
ด้วงมันมาทำอะไรครับ
อันนี้ตัวนี้แก่มากแก่ลองลงไป อันนี้ไม่แก่เลย
แก่มากก็เลยตัวใหญ่มากเลยใช่ไหม แล้วตัวไหนแก่รองลงมา
ไหนเบบีอะที่ปั้นบอก
นี่เบบีตัวเล็กๆ
อ๋อเบบีมันก็จะตัวเล็กๆแล้วปั้นมาทำอะไรเนี่ยนี่ตัวปั้นใช่ไหม
อันนี้เพิ่งออกมาจากไข่ ไหน
คนนี้ตัวปั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปั้นมาทำอะไรครับ
ปั้นมาจับตัวที่เพิ่งคลอดมาอยู่
จับมันไปทำอะไรอ่ะ
จับมันไปศึกษาปล่อยมัน
อ๋อเอาไปศึกษาแล้วก็ปล่อยใช่ไหมลูกเก่งมากเลย
เก่งมาก
แล้วของน้องมิวล่ะครับน้องมิววาดอะไรบ้าง
ตื้อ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 
มีอะไรบ้างในรูปของหนูเนี่ยโอ้นี่มันลูกนกนี่นา แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยที่มันเดินต่อแถวกันเนี่ย
มด
มดเหรอคะมดมันเดินไปไหนอะลูก
อาบน้ำ
กลับรังโอ๊ยแล้วใครเนี่ยถือแว่นขยายอยู่เนี่ย ใครอะ หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนเด็กคนนี้เลย
ชื่ออะไรครับ
น้องมิวเหรอลูก โอ้โห น้องมิวถือแว่นขยายไปส่องแมลงเลยเหรอครับเพราะว่าตัวมันเล็กใช่ไหม แล้วผีเสื้อมันจะไปไหนกันคะ ผีเสื้อมันจะไปไหนกันเนี่ยมันบินไปไหนกัน
ชื่ออะไรครับที่มิววาด
ไปไหนกัน
หิวน้ำ
ผีเสื้อมันบินไปไหนกันลูก
ดอกไม้หรือเปล่าครับ ใช่เปล่า
ไปหาอาหารเหรอ ผีเสื้อมันกินอะไรเป็นอาหาร น้องมิวรู้ไหม
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำหวานน้ำแดงเฮลบูบอยเนี่ยใช่เปล่า
น้ำหวานเกสร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะแล้วมันกินน้ำหวานที่ไหนอะ
มา
ดอกไม้เก่งมากเลยลูกเดี๋ยวจะได้ลงสีแล้ว
ให้ทายว่าไม่มีใครเลย บ้านเลยไม่มีใครเลย
น้องขิงวาดอะไรบ้างลูกมีตัวอะไรบ้าง
ไม่มีใครเลย
ที่หนูวาด
เดี๋ยวตอนนี้มันออก
หึ
มีนกมีเต่าทอง
เพิ่งเข้ามาก็เหลือ
มีนกมีเต่าทอง
มีมดมี
มีมดด้วยขอดูหน่อยนะ โอ้ยตัวอะไรมันอยู่ในต้นไม้เนี่ย นกฮูกเหรอคะ ลูกนกฮูกแง่ๆเลยตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเนี่ย คนนี้ใครเอ่ย
เพื่อน
เพื่อนนะน้องมิวคนไหนเอ้ยน้องขิงตรงไหน อ๋อคนนี้นี่เองโหสวยน่ารักเชียว ไปดูแมลงกันเหรอลูกใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆได้หัวข้อ อาณาจักรของแมลงนะคะ ทุกคนก็ ไปดูแมลงไปศึกษาแมลงกันแต่ทุกคนน่ารักมากบอกว่า จับมันมาแล้วพอดูแล้วเราก็ปล่อยมันไป
นี้ก็ได้ศึกษา เฉยๆ 50 แท่งแต่มี 49 สี นะคะมีเอานี้ใกล้ๆ สีเนี่ยมันเรียงโทนสีเห็นไหมอย่างสีเหลืองมีเหลืองเข้มไปเหลืองอ่อนไปเข้ม มีส้มอ่อนส้มเข้มทุกสีทุกแท่งเนี่ย เห็นไหมคะ
มีหมดเลย
มีหมดเลยมีม่วงอ่อนม่วงเข้มเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไล่สี บางคนงงไล่สีเป็นยังไง รู้ปะ
จากสีอ่อนไปสีเข้ม
ไล่สีเป็นยังไงมิวรู้ปะครับ
มี
ทำหน้างงเดี๋ยวแจงทำให้ดูแล้วกัน อย่างใบไม้ตรงเนี้ยมิวจะเอาเป็นสีอะไรครับ สีอะไรดีสีอะไรก็ได้ตามใจมิวเลย สีอะไรดีครับคิดก่อน เราใช้สีเดียวแท่งเดียว สีจะหมดเร็วแล้วงานก็เป็นยังไงธรรมดาใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องใช้หลายๆหลายสีเลยครูแจงไล่สีให้ดูนะครับ
ถ้ากลัวมันจะออกก็เอากรอบไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นไหมคะสีอ่อนมาทับสีเข้ม สองสีเนี้ยมันคือโทนเดียวกันมันกลืนกันได้เห็นไหม ครับ แจงเอาสี
มันกลมกลืนใช่ไหม
ใช่ครับ อาหารกลางวันวันนี้
อาหาร
อาหารกลางวันวันนี้
กลางวัน
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ ทานได้นะคะทานให้หมดนะคะ ค่อยๆทาน
เรามากิน
ได้ครับทานได้เป็นน้ำซุปได้ใช้ช้อนกลาง
นี่ก็ส้มตำ
ใครเติมข้าว2จานยกมือขึ้น
ทั้งสองทั้งสามเลย
ยกมือ
3คนเลยเหรอ
ยกมือ
โอ้โหอร่อยมากเลยเหรอครับข้าวไข่เจียวที่เนี่ย
เพิ่มข้าวแต่ไม่เพิ่มไข่
อร่อยมากเลยครับปั้นกินอร่อยมากเลยอ่ะ
เบาๆครับเบาๆครับพี่
โอ้โหชามที่สอง
สอง นี่ก็ที่สองแต่ไม่เอาไข่